เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม เวลา 11 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เทศบาลเมืองบ้านไผ่ ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาล ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ ตามที่เทศบาลเมืองบ้านไผ่ ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ได้จัดทำโครงการศึกษาดูงานโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต เทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย พิธีกรกล่าวแนะนำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และกล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงาน บรรยายประวัติความเป็นมา ชมการแสดงจากโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต เทศบาลเมืองมหาสารคาม มอบของที่ระลึกและบันทึกภาพร่วมกัน
รุ่งเรืองเลิศล้ำวัฒนธรรม แดนนาโน เสียงพิณเสียงแคน ดินแดนคนบุญ พระธาตุนาดูน เป็นบุญเกิดมา
เชิญเลยค่ะ ร่วมสนุกร่วมกันนะคะ บ้านไผ่อยู่ไสค่ะ บ้านไผ่
บ้านไผ่นะคะ
บ่มีผู้ใดยอมไผเลย
บ้านไผ่กับบ่เมื่อยเลย แอวดี ขอเสียงแอวแน่ ขอเสียงพี่น้องสารคามเลยค่ะ ผู้บริหารทางเทศบาลเมืองมหาสารคาม